สวัสดีครับ พี่น้องนะครับ อันนี้คือช่องชีวิตบ้านเฮานะครับ สิมาบอกระบบตั้งน้ำนะครับ เฮ็ดจั่งใดน้ำมันสิแฮง เอาไว้ทำการเกษตร หดผักนะครับ ปลูกผักสวนครัวต่างๆ ไร่นา หรือว่ามันสิเป็นอะไรนาส่วนผสมต่างๆนะครับ เฮ็ดให้น้ำมันแฮง มาเบิ่งระบบนะครับ ระบบแอร์แวร์ อันนี้นะครับ นี่คือขั้น อันนี้คือเจาะบาดาลนะครับ นี่คือเจาะบาดาล เจาะบาดาลเรียบร้อยแล้วครับ นะครับ ซับเมอร์อยู่ข้างล่างนะครับ นี่เขาเจาะ ที่จริงตัวนี้อันเก่านี่มันไหลลงไปสระนะครับ เฮ็ดต่อตัวนี้นะครับ ตัดมาใหม่ หัน ที่จริงตัวนี้มันหันไปนู่นนะครับ หันไปทางนู้น ลงไปสระนะครับ ลงไปสระทางนู้น ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เอาขึ้นนะครับ ท่อตัวนี้ ท่อจากน้ำบาดาลเอาขึ้นนี่ครับ นี่ที่ท่อตัวนี้เอาขึ้นนี่ครับ เห็นไหมครับ ไหลไปเรื่อย ขึ้นนู่นนะครับ ตัวปล่อยน้ำ ปล่อยน้ำคืออันแรกครับ เข้าฮูแรกนะครับ ถัง มันจะมีฮูข้างบนนะครับ เราก็เจาะลงนะครับ เจาะลง เห็นไหมครับ เห็นไหม นี่นะครับ เจาะลงนะครับ พออันที่สองเห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ คือเฮ็ดให้น้ำไหลลงมานะครับ พอน้ำมันสิเต็มปุ๊บ น้ำมันเต็ม น้ำมันก็สิไหลออกจากหม่องนี้ครับ ฮูนี่นะครับ ฮูที่สองไหลลงมา ไหลลงมา ไหลลงไปนี่ครับ ไหลลงไปนี่ ไหลลงไปนี่ครับ ไหลไปนี่นะครับ ไหลไปนี่ นะครับ มันก็จะลงสระนะครับ ลงสระ น้ำเฮาก็สิบ่เสีย เฮาก็ต้องมาตั้งระบบนะครับ เป็นระบบมันตั้งเองนะครับ พลังงานแสงอาทิตย์มันตั้งเอง พลังงานแสงอาทิตย์นี่มีสองแผงนะครับ สองแผงนะครับ แต่ว่าใช้งานดีนะครับ สองแผงใช้งานดีมาก เพิ่งมาเฮ็ดนะครับ ตัวนี้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ แผงพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ฐานนะครับ เฮ็ดฐานมั่นคงนะครับ ฐานตัวนี้คือมั่นคงแฮงนะครับ เทคานได้อย่างดี เสาตัวนี้นะครับ เสาตัวนี้คือ 5 นิ้วนะครับ เสาตัวนี้ 5 นิ้วนะครับ มั่นคงนะครับ อยู่ที่นี่ พอน้ำมันเต็มนะครับ เฮาก็จะมีระบบ ตัวนี้เป็นท่อสองนะครับ ท่อสอง ซื้อมานะครับ ตัวบ่กี่ ประมาณตัวหนึ่งนี่ประมาณตัวละ 50 บาทนะครับ 50 บ้านเฮานะครับ เห็นไงดี พอต่อลงมามันก็จะมีถังต่ำๆนี่เห็นไหมครับ ตัวเจาะต่ำๆนี่ นี่ฮูต่ำๆนี่ครับ ฮูตัวนี้ เฮ็ดให้น้ำใสตัวนี้ออกมาน้ำใสนะครับ ตัวถังตัวนี้นะครับ ฮูตัวนี้ออกมาน้ำใสนะครับ เฮาก็เฮ็ดลงมา ระบบลงมา เฮ็ดตัวปิดเปิดนะครับ เฮ็ดวาล์วตัวปิดเปิดลงมา ลงมานี่ก็จะเฮ็ดเป็นสามทาง เฮ็ดเป็นของงอ นะครับ นี่ของงอนะครับ ถ้าเมนตัวนี้ ถ้าท่อเมนใหญ่เนี่ย เฮาออกมาใหญ่ เวลาน้ำมันก็สิแฮงนะครับ นี่ ท่อ 2 นิ้วนะครับ เฮ็ดระบบปิดเปิดอย่างดี ไหลมานี่นะครับ ก็เฮ็ดมานี่ ตัวนี้นะครับ ท่อ 3 นิ้วนะครับ ตัวนี้ 3 นิ้ว ซื้อมาท่อเดียวครับพี่น้อง ต้องประหยัด ซื้อมาท่อเดียว เฮาก็มาตัดครึ่งนะครับ ตัดครึ่งนะครับ ได้สองท่อเลยครับนี่ ได้สองอัน นี่คือระบบแอร์แวร์นะครับ เฮ็ดขึ้นมา เฮาซื้อมาท่อหนึ่งนะครับ เฮามาก็มาตัด แล้วก็ตัวคือฝาปิดมานำนี่ครับ คือปิดฝาตัวนี้ อันนี้สูงประมาณเมตร 195 นะครับ นี่สูง ถือว่าสูงนะครับ นี่นะครับ คือฝาปิดมา ฝาปิดตัวนี้ก็บ่กี่บาทนะครับ ประมาณ 15 บาท นี่ ปิดข้างบนนะครับ ปิดมาระบบน้ำ ตัวนี่ครับ ต่อขยายท่อนะครับ มาปิดท่อลงไป นี่ครับ ต่อไปนี่สามทาง สามต่อพุ้นอีกนะครับ นี่มาครับ คุ้มค่าเลยครับนี่ ครับ เบิดเงินประมาณนะครับ ตัด แต่พอซื้อตัวนี้นะครับ ซื้อท่อนี่ เบิดเงินประมาณ 1,000 กว่าบาท เฮ็ดเองนะครับนี่ เฮ็ดเองนะครับ ตัวนี้เฮ็ดเองก็พอนะครับ เฮ็ดเองก็พอ แล้วก็ซื้อปิดนะครับ เฮาไปซื้อ เฮาก็ไปบอกเจ้าของร้านนะครับ บอกให้ซื้อฝาปิดมาพร้อม แล้วก็ซื้อตัวท่อรถนะครับ ท่อรถตัวนี้นะครับ ท่อรถตัวนี้เท่าไหร่นะครับ ท่อรถตัวนี้ก็ 13.5 นะครับ นี่ 13.5 นะครับ บ้านเฮาบ้านนอกก็นี่ ตัวนี้สามทางก็ 15 บาทนะครับ บ่แพงครับนี่ บ่แพงนะครับ ถ้าไปอยู่ที่ใกล้เมืองก็ถือว่าดีหน่อย ก็ซื้อในเมืองมาก็ได้นี่ครับ นี่ มาตรฐานอย่างดีนะครับ ระบบแอร์แวร์นะครับ แฮงนะครับ น้ำแฮงนะครับ นี่เพิ่งทำวันนี้นะครับ แต่ว่ายังบ่ทันเสร็จนะครับ แล้วก็สิเฮ็ด แล้วก็สิมุงหลังคานะครับ มุงหลังคาขึ้นมานี่นะครับ มุงหลังคากัน